ณจุดที่ยืนคือทางเข้าวิ่งตรงมาจากถนนคอนกรีตครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปไร่มะขาม เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปฝั่งถนนเพชรเกษมตรงคันคลองเขาพรหมชะแง้ หรือว่าช่วงป่ายางถนนเพชรเกษมครับ กลับเข้ามาประมาณ 80 เมตรครับ 80 เมตร ด้านซ้ายก็จะเป็นล็อกแบ่งแปลง100 ตารางวาขาย 300,000 ครับ ยาวไปตลอดทางจนสิ้นสุดท้ายแปลง8ตรงนี้ ก็จะเจอมีถนนด้านหน้าทุกแปลงครับ แปลงแรกที่มีต้นชมพู่ตรงนั้น126 ตารางวาขาย 500,000 ครับ จะติดถนนสองด้านมีต้นชมพู่อยู่ ส่วนแปลงในนี้100 ตารางวาครับ ก็ขาย 300,000 ดาว 100,000 ผ่อน 6,000 ไปจนหมด ไม่มีดอกเบี้ยครับ นี่คือแปลงแรกครับ ทีนี้นี่คือแปลงที่เชื่อมต่อกับแปลงในอีกแปลงหนึ่งข้างในราคาจะเท่ากันครับ 300,000 แต่ว่าพื้นที่จะ176 ตารางวาครับ ถ้าเรามาจากถนนคอนกรีตเข้ามาในแปลงนี้ก็จะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาหน้าจุดนี้ ก็จะเจอซ้ายขวาอีกข้างละ4แปลงครับ แปลงละ176 ตารางวา ขาย 300,000 เช่นกันครับ ดาว 100,000 ผ่อน 6,000 ไปจนหมดไม่มีดอกเบี้ย พร้อมโอนโฉนดให้เลยครับ เมื่อโฉนดแปลงแบ่งออกก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือนณจุดที่ผมยืนนี้คือถนนสาธารณะครับ กว้าง 5 เมตรครับ รอคิวรถดินว่างครับ จะถมตรงกลางนี้นะครับ ก็ด้านในอีก8แปลง แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้ที่จะเดินออกไปอีก8แปลงครับณจุดที่ยืนคือทางที่ขับตรงไปจากถนนคอนกรีตครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่คือถนนคอนกรีตที่จะขับตรงไปประมาณสักกิโลครึ่งครับ ก็จะเจอถนนเพชรเกษม ส่วนอีกด้านหนึ่งนี่เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ส่วนฝั่งนี้ก็จะขับตรงไปก็จะไปออกบ้านสัตว์ใหญ่นะครับ แล้วก็ออกป้อมตำรวจไร่มะขามแล้วก็ออกไร่ถิ่นน้อยได้นะครับ ทางนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ตรงนี้ นี่คือทางเข้าครับ ส่วนเสานี้เป็นเสาของหอกระจายข่าวครับ เดี๋ยวดำเนินการเอาออกให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ วิรัต จันทวิโรจน์